สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง สวัสดี FC ยายหล่อนสาวอุบลคนเดชอุดมจ้า พามาอัปเดตเนาะมาจ้าบักพริก บักพริกเขาปลูกใส่กะละมังไว้นะจ๊ะนี่ เริ่มมันเกิดดอกแล้วนี่ ติดดอกละ ติดดอกแล้วก็สิได้กินหน่วยแล้วก็ได้ สิได้กินหมากกินหน่วยแล้วนี่ ก็งามอยู่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในกะละมังเด้อจ้ะนี่ ใส่หาต้นจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะนี่ เอาต้นกล้าเพิ่นมาหย่อนลงเนาะจ้ะเนาะ ต้นกล้าซื้อมาจากตลาด ของเจ้าของเพาะไว้ก็มี อันนี้ผักบุ้งแก้วเด้อจ้ะนี่ สั่งซื้อในเพิ่นในเพจเนาะจ้ะนี่ เอามาหว่านด้วยเมล็ด เพาะด้วยเมล็ดใส่กะละมังคือกันเนาะจ้ะ สีฟ้าคือกันเลยนั่นจ้ะ อันนี้เฮา เตรียมดินไว้ถ้า ปลูกผักชี อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้าบักพริกเด้อจ้ะนี่ หว่านมาในนี่ นี่ต้นข้าวตอง ต้นพลูคาว สมุนไพรชั้นดีเลิศของเฮาเนาะจ้ะ ถอนถิ่มแล้วก็ยังเกิดคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ ต้านมะเร็งเด้อจ้ะนี่ พลูคาวหรือว่าคาวตองเนาะจ้ะเนาะ กินกับลาบกับป่นกะแซ่บเด้อจ้ะนี่ ไผบ่มีก็มาเก็บได้เด้อจ้ะเด้อนี่ สมุนไพรของดีเฮาก็บ่หวงเนาะจ้ะเนาะ ให้กินได้เพื่อสุขภาพ ก็ยินดีสิแบ่งปันเด้อจ้ะเด้อ กินกับป่นกับลาบกับส้มตำได้เด้อจ้ะนี่ บ่คาวดอก ซื่อคาวซื่อๆ บ่คาวเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกในวงบ่อปูนซีเมนต์เนาะจ้ะเนาะ กะถอนถิ่มละลามันกะโป่งใหม่อีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง บักพริก มาปลูกไว้ บ่ทันถึงเดือนดอกจ้ะ ประมาณ 2 อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ แตกยอดดีจ้ะ ฮากเพิ่นคือสิเดินดีเนาะจ้ะเนาะ เอา เฟืองเขา เอาฟางเนาะจ้ะ มาคลุมดินไว้เนาะ ห่มดิน บ่ให้ดินอัน แห้งเนาะจ้ะเนาะ ฝนเซาตกก็บ่ให้หน้าดินแห้ง เวลาเฮารดน้ำมันก็สิเก็บความชื้นได้เนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ในกะละมังก็มี เอาบ่แม่น กระถางเนาะจ้ะเนาะ ใส่ในกระถางไว้นำ ปลูกหลายๆ แบบหลายๆ อย่างเนาะจ้ะ มาเบิ่งกันว่าตัวใดมันสิดกกว่าหรือว่างามทนกว่าเนาะ ลงพื้นกับอัน ปลูกลงดินกับปลูกใส่ในกระถาง จ้ะพี่น้อง มดขึ้นนะ มันอ่อนเนาะจ้ะ มันงามหลาย มันเป็นเพลี้ยบัดมดก็ขึ้นเดี๋ยวสิเอา น้ำขี้เถ้ามาหดก่อนแล้วถ่ายคลิปแล้วก่อน คันเพลี้ยขึ้นเราก็เอาน้ำขี้เถ้าเนาะจ้ะพี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาได้กินได้อยากอยู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าบ้านจ้ะพี่น้องปลูกไว้หน้าบ้านนะ นี่หน้าบ้านเฮานี่อัน นี่ก็สั่นผัก สั่นว่างผัก ไต่ลงมานี่เฮาก็ปลูกบักพริกเนาะจ้ะพี่น้อง ยอดบักพริกเฮาก็ กำลังงามเนาะ แต่พอได้เบิ่งได้แยงเล่นนะจ้ะพี่น้องยามมื้อเช้ามา จิบกาแฟแล้วก็มาย่างเบิ่งในสวนนี่แหละ สองแถวจ้ะพี่น้องนะ เฮ็ดไว้สองแถว บ่ได้ขายเฮาก็พอได้เก็บกินเนาะจ้ะเนาะ พอได้เบิ่งได้แยงเล่นพอได้ชื่นชม ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแลดิด ในอันซื้อ ถุงในผักเพิ่นว่าอันหัวผักกาดหัวเพิ่นเขียนไว้ก็สิเป็นบักแลดิดล่ะ หรือผักกาดหัวสีขาวหรือว่าหัวสีแดงก็บ่ทันรู้เนาะจ้ะพี่น้องก็ จั่งค่อยติดตามชมในตอนต่อไปเนาะจ้ะตอนเพิ่นเป็นหัวแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวเนาะหว่านในกระถางก็เกิดงามอยู่จ้ะพี่น้องเกิดดีอยู่ สองกระถางเนาะจ้ะผักชีลาวกับผักชีหอมหว่านปนกัน นี่จ้ะสามกระถาง อันนี้ก็สิเป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวกับกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะ ปลูกอันใส่ในกระถางเดียวกัน พอได้เก็บกินกับป่นเนาะจ้ะ กับประดับก็ได้เด้อจ้ะประดับหน้าบ้านเฮาก็ได้เนาะจ้ะ มันปลูกดอกไม้มันก็บ่ได้กินเนาะจ้ะเฮานี่ทั้งประดับได้เฮาก็ กินนำอันนี้ก็ผักชีคือกันผักชีหอม นี่จ้ะ อันนี้ผักขึ้นฉ่ายหรือว่าผักตั้งโอหรือว่า บ้านข้อยเอิ้นผักต่างสายแต่ว่าภาษากลาง เอิ้นขึ้นฉ่ายเนาะ งามอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ข้างใต้ก็สิเป็นผักแป้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ผักชีอันหนึ่งอีก ผักชีหวานใส่ในกระถางหอมหอมผักบัวกำลังขยายใหม่กำลังติด นี่จ้ะ นี่กระถางหอมคือกัน หว่านผักชี ผักชีลาว หว่านผักชีลาว ใส่ก็เกิดดีอยู่นะจ๊ะพี่น้อง นี่กระถางหอม หอมเลยกำลังงาม ผักบัวเลย มันก็ขยายออกเนาะจ้ะ มันตายไปแน่ก็มี ขยายออกกันพอได้เก็บกินอยู่จ้ะพี่น้อง คันว่าอยากให้มันตายเด้อพี่น้อง สิบอกเทคนิคค่ะ พรวนดินบ่อยๆ ฝนตกก็พรวนดินบ่อยๆ มันจะน้ำสิบ่ได้ขังเนาะ แทงลงไปนี่ แทงลงไปในดิน เอาไม้แหลมๆ แทง ให้น้ำมันระบายดี มันก็บ่ขัง มันก็บ่ตาย ฮากสิบ่เน่าเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ นั่น หอมเลยจ้ะ มันก็ขยายไปแน่ล่ะ ก็ขายไปแน่ล่ะเนาะพี่น้อง ขายกระถางละ 40 บาท สิถืกโพดบ่จัก เพราะว่าขี้ดินเฮาก็ซื้อ กระถางก็ซื้อเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขายเพื่อแบ่งปันเพิ่นไปขยายไปเก็บกิน นี่สะระแหน่เฮาก็มีเนาะจ้ะเนาะ สะระแหน่นี่ที่แรกก็ซื้อในรถตลาดพุ่มพวง 5 บาทจ้ะ กำหนึ่ง ก็เอามาใส่ไว้ในกะละมังนี่ มันติดก็เด็ดขยายไปเรื่อยๆ ต่อๆ ไปก็ได้หลายกระถางละจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บกินเนาะ อันนี้ผักกาดขาวนะจ้ะพี่น้อง ผักชี มันสิพาไปเบิ่งผักชีนี่ อัน นี่จ้ะผักชี ผักชีหว่านในเข่งว่าแต่มันสิบ่เกิดเนาะจ้ะ เกิด ห้อยไว้ ปลูกแบบมาง่ายก็ได้กินอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ผักสวนครัวหน่อยๆ พอได้เบิ่งแยงยามมื้อเช้ามา นี่จ้ะ มาทางนี้เนาะ หันมาทางนี้ก็มีนะจ๊ะ นี่ ผักบัวเลยเนาะจ้ะ กับใบกะเพราเกิดเต็มเลย มันมีต้นมันเนาะจ้ะ มีต้นโนดต้นหนึ่ง เมล็ดเพิ่นก็ปลิวลงมาเนาะ จะเป็นต้นกล้าเต็มอยู่จ้ะพี่น้อง หอมผักบัวเฮาก็ขยายไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สิเป็นบักพริก ปลูกในวงบ่อเด้อจ้ะนี่ วงบ่อปูนซีเมนต์ขนาด 80 หรือว่า 100 นี่ล่ะจ้ะ ใส่หลายต้นอยู่ ใส่เก้าต้น ใส่บักพริกไว้ในนี้เก้าต้น มันเป็นหน่วยนี่ก็สิได้ดกพอสมควรอยู่ติเนาะจ้ะ หลายต้นเติบเนาะ นี่หอมเฮาก็หอมผักสะระแหน่เฮาก็ขยายไปอีก อันนี้ผักเปผักชีใบเลื่อย เรียกว่าคนไทยเพิ่นเอิ้นผักชีฝรั่ง อันนี้มันต้นม่อนเนาะจ้ะ มันเบอร์รี่ เฮาก็เก็บกินไปแล้วเนาะ เอามาจากกิ่งเพิ่นเนาะจ้ะ ตัดง่าเพิ่นมา เอามาซ้ำไว้ มันก็เป็นอยู่เนาะจ้ะ ปลูกง่ายๆ จ้ะ อันนี้ก็สิเป็นบักพริก ถ้าปลูกลงกระสอบเนาะจ้ะ นั่นยอดเพิ่น แตกยอดดีอยู่จ้ะ พริก งามอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ได้แย่งเล่นแต่ละยามมื้อเช้าพี่น้องนี่ก็อะโวคาโดเนาะจ้ะ มีอยู่สามต้นเลยจ้ะ นี่พริกต้นเก่าเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิเอาถิ่มก็บ่ได้เอาถิ่ม เสียดายอยู่ยังว่ามีหน่วยอยู่ ก็ยังเอาเหลือไว้ถ้าเก็บกินเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ยังมีหน่วยอยู่จ้ะมีดอกอยู่ แต่สิถิ่มก็เสียดายจ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะคือสิเฒ่าแล้วคือสิ ถ้าลองถ้าเก็บแนวเพิ่นลองมาเนาะเอาแนว ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ อันสาวอุบลคนเดชอุดมจ้ะทางเฟซบุ๊กอะ เพจเฟซบุ๊กอะ ยายหลอน คนมักปลูกเนาะจ้ะเนาะ ยายหลอนปลูกผัก เพจยายหลอนปลูกผักเนาะจ้ะเนาะก็เข้าไปกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะแจ้งเตือน ยามเฮาลงคลิปมันก็สิเด้งขึ้นมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สุดท้ายนี้ขอพระเยซูคริสต์อวยพระพรพี่น้องเด้อจะปกป้องคุ้มครองพี่น้องบ่ให้ มีโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะ จั่งค่อยพ้อกันคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า